มารอแล้วนะคะ เอาซูมแม่วิไลหน่อยแม่วิไลนานมาก
คิดถึงมากเลยนะอัน
เออคิดถึงค่ะอัน
จ้าเอ๋
ไม่ได้เจอกันประมาณสี่ห้าวัน
ไม่ได้เจอกันหนึ่งอาทิตย์คิดถึงมากเลยค่ะ คิดอำนาจแห่งความคิดถึง
สวัสดีค่ะ มา มาเจอไลอ้อนค่ะ
แม่เมืองชนค่ะ แม่เมืองชนค่ะ
ชนนะคะ
คิดถึงอันนะคะ
มาที่รัก คิดถึงนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
เจอกันนะคะ
แม่แม่สาวสนใจมาถึงแล้วนะคะ
มารอลูกอยู่แล้วค่ะ
รักไลอ้อนนะ
รอไลอันแล้วนะ
รักไลอันนะ
รักลูกนะ แต่ไม่ถึงเลยนะ มารอไลอันแล้ว
แม่มารอหนูแล้วนะลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาหาลูกชายค่ะ ลูกชายไรอันค่ะ
นัด แม่มนมาแล้วป๋ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเออสาวสวัสดีค่ะ หมอนหนุนสบายไหมเมื่อคืนน่ะ
ยังไม่ยุบเลยอ่ะ
ฝันดีไหมฝันดีไหม
ฝันดีไหมหมอนน่ะ
ดีไหม
พุงไม่ยุบเลยพี่แหม่ม
เห็นอยู่
ไม่ได้เจอตั้งนานพุงก็ยังอยู่เหมือนเดิม
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ